จริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะแต่ว่าแต่ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับผม อันนี้ก็สีมงคล
มันแทกตาอยู่นะ
มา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 เดี๋ยวผมพูดมือเดียวนะ ต้องบอกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
45 กะรัตครับ
พี่ส่งสกินได้ ตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนละ
ได้ไหมครับพี่
ได้แบมได้ได้
โอเคครับผม
เริ่มเลยครับ
อ่ะแบมจ๋าเสี่ยวมี่โน้ต14
ครับผม
ซีรีส์นี้เป็นไงบ้างแบม
ก็เขาให้ ความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมตั้งให้เลือกสี
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เขาให้ใส่ลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับผม
มันมีสีมงคลที่แบมมาพูดถึงด้วย
ใช่ครับผมแซงโกภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับผม
ไอ้สีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับผมใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบมแบมสี
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
<laughs> อยากลองเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วนะอยากให้แบบมันเป็น อะไรอะของ
พกติดตัว
เครื่องรางของขลังของเครื่องรางเลยเหรอครับ
เครื่องราง
<laughs> ครับผม
จริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเรายังไงบ้างเราถึงเลือกมาเป็นสี
สีนี้
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างที่ผมใส่อะผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ 14 รอบเนี้ยครับผม ซึ่ง หลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้าง
ก็
ดีขึ้นในด้านไหนบ้าง
คือยังไง
ก็รวยขึ้นครับ <laughs> แล้วก็
จองเลยจองเลย
จองจองจะเอาสีนี้ล่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วก็
<laughs> ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหมอะ
เออส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือสีประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่าแต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ใช่ครับผม
แต่ใส่รถโกนนี่คือรวยขึ้นเลย
โน้ต 14ระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไงแบม
<laughs> ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นยังไงบ้าง
ระบบเอาจริงๆคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น AI เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมี2ฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะครับที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจออ่ะส้มตำเราไม่รู้ว่ามันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเป็นส้มตำของร้านไหนสมมติถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ อ่ะมีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมันมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วครับผม
แบตเตอรี่มันทนไหมแบม
เป็นซีรีส์โอ้
กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงเหรอโห เพราะมันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะขนาดไหนครับผมแต่ผมว่าจริงๆมันก็ run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนาะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วครับผมนะครับ ครับ
งั้น แบมฝากหน่อยไหมกับ
ฝากก็ฝากXiaomi Redmi Note 14 Series ด้วยนะครับผมตัวใหม่ครับ ใคร อยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันแล้วกันครับ
สักเลขไหมคะงวดนี้เลยไหม
14
<laughs>
ถ้าได้จริงๆนี่คือมันจะเป็นของขลังจริงๆเลย
ให้เลขแล้วเนาะ
ลองไปดู
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
ไม่ใช่
เออตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้วเออ
แต่ว่ายุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะดูร่ำรวยความร่ำรวยของเราไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ได้มีชื่อผมใช่
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนนึงแต่ว่า แบบไม่
แต่ว่ามีส่วนไหม
ครับผม
มีไหมมีส่วน
อะไรนะครับผม
มีส่วนมีส่วนมีส่วนมากน้อยขนาด
มีส่วนในบริษัทไหม
ก็เป็นศิลปินคนแรกครับผมแค่นั้น
ไหน รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถือครับผมไม่ถือคือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรก ซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่า ช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณเนี้ยผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมุติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาในทีมไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบคู่ควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนั้นครับผม
อย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
อันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผมอ้ายจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะแต่ว่าแต่ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับผม ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่นั่นครับผมที่ ตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆ สมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนอื่นเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ตั้งไปครับผม
ส่วนใหญ่ที่แบมดีไซน์เป็นสไตล์ไหนอะข้างใน
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมี สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างอะครับผม
แต่การเลือก
ไม่ได้มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ มันดูเรียบง่ายอะผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร <laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมแล้วคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีผมอาจจะแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอาเซียปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนั้นครับผมนั่นครับ
แต่ accessory ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
<laughs> อันนี้ก็สีมงคล
วิบวับมาก
กระแทกตาอยู่นะ
วิบวับกระแทกตามากเลยแบม
มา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 เดี๋ยวผมพูดมือเดียวนะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งเหรอลูก
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผมวันไหนผมล้มละลายผมก็เอาถอดมันมาขายได้ <laughs> อะไรครับไม่หนักไม่หนัก
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้วไหม ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไหน
ยกนิ้วขึ้นไหมลูก
เออ
อันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบว่ามันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
อันนี้ครับผม
มันเป็นอัญมณีอะไร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
diamond
ครับผมครับผม
แบมรู้ไหมว่ากี่กะรัต
รู้ครับ ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบกระซิบมาก็ได้ไม่บอกใคร
กระซิบกระซิบนิดนึงเลขอะไรแบบเลขอะไร
ต้องบอกใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
อ๋อ 45 กะรัตครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็น 45
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับผมไม่คือผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง เขาก็จะขายเพชรเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็น diamond มี sapphire มีหลาย ๆ อย่างเป็นเขาเรียก stone นะครับผมแล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้วแต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างนะผมก็เลยเอามาทำดูอะครับผม
งั้นแสดงแบมซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆประมาณนั้นครับผมใช่ครับผม
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ champion ring ครับผม
อ๋อ
ครับผม คือแบบสมมติถ้าเกิดทุกคนได้ดู NBA อย่างเงี้ยเขาจะมี champion ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผม ซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ยึดลึงอย่างเงี้ยเหรอ ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นแหละครับผมประมาณนั้นนะครับ
แบ
แค่นั้น
มรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศแล้ว
เออทั้งประเทศแล้วล่ะ
ไม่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 ครับผม
แชมเปี้ยนลิงโทที่45ของเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็แบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองผมเลยใส่นิ้วนางครับผมใช่ครับ
ก็คือมั่นตัวเอง
ใช่ครับ <laughs> โสดตลอดไป
แต่ว่าอันที่เป็นสร้อยล่ะคะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันครับผมใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเพชรธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้น <laughs> ครับผมอันนั้นก็เอามาทำเป็นสร้อย
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่าเสริมยังไง
เพราะว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่าผมคิดว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรครับผม อ่าฮะที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้นครับผมใช่
แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่
ก็ใส่บ้างครับผมใช่ครับผมใช่ครับผมครับอายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยครับพี่ผมขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าไม่ match ก็ ไว้ก่อน ไม่ ชื่นชมชื่นชมชื่นชม
ไม่อยากออกไม่อยากออกครับผม
อ่ะกลับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมาด้วย
อ่าใช่ยอนเซเดย์ครับผมสนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดีแบบช่วงนี้ผมจะคือ2
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่ง แบบแล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมอะครับผมซึ่ง นานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็น แบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแบบว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีครับผมฮะ
แต่มันไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนอะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
เออใช่ใช่ครับ เออแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ เขาจะมีความยังมีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนโชว์ Water Bomb มากกว่าเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้น
แบบก็เต็ม steam อย่างนั้นน่ะ
ครับผม ใช่ครับผมก็พอไปถึงแล้วเห็นผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมครับ
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะเบมครั้งนี้
เออก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบว่าแบบเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยค่ะ
<laughs> นี่เรา
โพสต์ออกมาขนาดนี้
<laughs> นี่ผมได้โพสต์อะไรผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้นนะ
ทุกคนรอ
ทวิถาม
ผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิถาม
หืม
โอ้โหส่งโอ้โห
ทวิถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูก่อนว่าแบบว่าเขาแบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
ผมก็แบบทำไปเรื่อยๆของผมนะเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมเออทำ
อ๋อ
แสดงว่ามีโอกาส
เรื่อยๆจะ
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
โอ้มีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องอะครับ
ใช่เพราะร้องภาษาไทยไงมันควรจะยาก
อ้าวเป็นไหม
<laughs>
เล่นใหม่นะ
เออ <coughs> อ่ะถามว่า โห พี่ อ่ะมีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดผมทำมาจริงๆผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่ครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ
อัลบั้มมีแน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ K-pop T-pop อะไรผมไม่รู้
ไม่อัลบั้มไทยล้วนไงไทยล้วน
ไทยล้วน
ดูก่อน เรานี่ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
ที่จริงพอจะทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมันอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
<laughs> สมมุติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออ
ถ้าเกิดจะทำ
ถ้าจะทำอ่ะเออ
หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พี่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยก็คือมันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกันครับผม
แต่เขาคง get แหละเป็น เพราะว่า
ขอให้เขา get ละกัน
เขาก็ติดตามผลงานเบมกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกันครับผม <laughs> ขอให้เขา get ละกันครับ
อ่ะไปดูใบเฟิร์น
ไอพี่
เอา
มันแค่วันเดียวเอง
มันเขินอะไรขนาด
ยวนๆมาก
ผมว่าเขินเนี่ยผมประมาณนั้นครับผมก็
เฟิร์น
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
เกิดจริง
ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นนะครับผม
เขามาเซอร์ไพรส์แบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับทางแบรนด์เขาก็ เงียบไม่บอกอะไรผมเลยครับผมก่อนขึ้นเวทีเขาก็ไม่บีบผมด้วย
เออ
ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
แต่ผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนี้ ครับผมแต่ว่าจริงๆก็นะครับหลังจากวันนั้นผมก็ คือ โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบพี่ๆดาราคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็แซว แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบผมคือผมอายครับแต่ว่าผมก็แบบวันนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉยๆครับผม
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ประมาณตรงนี้ไหม
ประมาณตรงนี้แหละครับผมอายอายเฮ้ยผมเป็นแฟนคลับเหมือนพี่ทยอนที่ผมชอบครับผมก็คือแบบว่าก็ชอบแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในศูนย์แฟนคลับก็พอ ใช่ครับผมใช่ครับ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะครับผม
เรือพายได้ไหม
เรื่องอันนั้นมันอยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคนจะไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคว่าผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไปถามให้
ไม่ต้องถาม แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่าอย่าแบบไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับผม
โอเคขอบคุณ
ไอ้นะครับผม
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างงี้ไหมผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินอ่ะ ครับผม
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ คือไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย
เขาเหมือนตัดคอ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยว